สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Animation vs YouTube ครับผมนะ อีกหนึ่งซีรีส์ของท่านอลันเบเกอร์นั่นเองครับผมนะ ตอนแรกวันนี้ว่าจะมาทำ Animation vs Animator ตอนที่ 5 นะ แต่ว่าผมไปเหล่ดูมาแม่งครึ่งชั่วโมง นั่นอาจจะเป็นตอนที่นานที่สุดที่ผมเคย react มาหรือเปล่าผมนะ ผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะมา react นานขนาดนั้นก็เลยเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน วันนี้เรามาดูอีกซีรีส์หนึ่งก่อนผมนะ Animation vs YouTube มีแค่ตอนเดียว จะเป็นยังไงก็มาดูกันกันละกันโอเคมา ไม่รู้จะใช้พวกการจะบอกว่าใช้พวกตัวเดิมจาก Minecraft ไหมแล้วก็ใช้จริงๆด้วย <laughs> ตัวส้มโผล่มาก่อนเลยอ่ะจะดู YouTube แล้วฝึกดู YouTube กันบ้างผมนะไม่ใช่เล่นแต่ Minecraft <laughs> นี่มันทีวีรุ่นไหนนะโคตรคิดถึงเลยทีวีที่มีเมนูเวลากดด้วยรีโมทสมัยก่อนนี่คิดถึงมาก เดี๋ยวนี้แทบไม่ดูทีวีแล้ว Animation vs YouTube ดูกับตัวเขียว โอ้อ๋อวิดีโอ YouTube ใช่ไหม
Charlie bit me.
แต่มันสายรุ้งสวยมากเลย เรนโบว์ไอคลิปนี้เหมือนผมเคยเห็นอยู่นะ แต่นี่คือ YouTube ละกี่ปีแล้ววะเนี่ย นานมากเลยนะ ดูจากความชัดของวิดีโอ ปี 2009 เงี้ย ตัวส้มหาดูใช่ไหม อันนี้ค่อนข้างจะใหม่อยู่ คนนี้ผมก็รู้จักครับผมเนี่ย
What happens when you leave a burrito out for 2 months?
<laughs> เคยดู บ่อยๆเหมือนกัน
Let's talk about that.
อ่ะโฆษณามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เหมือนเรา react วิดีโอ YouTube ในวิดีโอ YouTube อีกทีเลยเนี่ย <laughs> สีเขียวบอกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอเค พี่ดิพา
Try We Suck Vacuums today because we suck more than any of our competitors.
มีโฆษณา เดี๋ยวกด skip ให้ <laughs> เหมือนกันเมื่อกี้ตัวกดเหมือนกัน
My name is
PewDiePie.
What?
PewDiePie
What do you want?
PewDiePie.
นี่คือพวก stickman มาไล่ดูวิดีโอดังๆของต่างชาติใน YouTube ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนั้นคือนักทดลองวิทยาศาสตร์สุดมัน โอ้ นี่ไงวิดีโอ stickman งอคนอื่นก็ทำนะผมจำได้ผมเคยดูปิดโฆษณาผมก็จะปิดเลยผมดูว่ามันขึ้นของผม <laughs> ดูซ้อนกันแล้วมันงงเว้ยโอ้ นี่คือคนทำ stickman อีกคนหนึ่งใช่ไหมอ้าว กำลังดู stickman มัน <laughs> เตะแก้โหลดไม่ใช่เป็นที่อินเทอร์เน็ตเหรอ <laughs> มันเป็นที่อินเทอร์เน็ตเองไม่ได้เป็นที่เครื่อง YouTube เว้ย ทำไมมันไม่โหลด โอ้โห ผมก็เคยเป็นอย่างเงี้ยผมนะ ดูคลิปไปแล้วนั่งโหลดทีเป็นอะไรที่โคตรหัวร้อน สีส้มบอกมึงจะค้างอีกนานไหมอ่ะหยุดค้างมันช่วยอะไรไม่ได้เองต้องไปแก้ที่อินเทอร์เน็ตอะไรวะเนี่ยอ้าว อ่ะ หน้าโหลดกลายเป็นหน้า what the fuck ไอเอ ไปเตะมันมาก <laughs> มันก็มีชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยเหรอโอ้ เว้ย what <laughs> like กับ dislike กลายเป็นมือมันไส้เตะกูนะฮะบอกเป็นที่อินเทอร์เน็ต มาเตะอะไรกูเนี่ยฮะโอ้ยอุ้ยเอาอ่ะหมัด like และ dislike สังหารโอ้ตบอะไรเราอันนี้ไงนี่ขึ้นของผมแล้ว <laughs> งงจริงกับวิดีโอแบบนี้แต่ก็โอเคจิ๊บอ๋อ งอบตัวเองเปลี่ยนวิดีโอเองครับผมนะแล้วก็ให้รถไฟชนในวิดีโอโอ้โหอย่างเท่ อะไรเราจับมาเดี๋ยวเปลี่ยนวิดีโอแป๊บนี่ขึงรอแล้วไม่แน่โอ้ โอ้โอ้อ้าว กูเกือบโดนไม่กูพอดทัน <laughs> ถ้าโดนนี่หลังหักเลยเนี่ยมานี่ไปครัว <laughs> อย่างเท่โอ้โหรถชนฝั่งนู้นแล้วก็เปลี่ยนวิดีโอมาฝั่งนี้โอ้โหเสยข้างบนต่อยตรงนี้โอ้โหอย่าง genius concept เฮ้ยเท่เอาหลบรถหลบรถได้อะไรเอาหลบรถได้ดีถ้าเปิดวิดีโอประเทศไทยที่คงหลบไม่ได้ผมนะรถเยอะเกิน <laughs> What the fuck นี่นะอย่ามาเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนแล้วพอเลิก อ่ะกดจนได้อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เป็นวิดีโอน้ำคืออะไร theater mode อ๋อจะขยายปรึ้มเอือแล้วก็ลงไปในน้ำโอ้อย่างเท่ กด spacebar รัวๆเฮ้ยเพื่อจะออกจากน้ำโอ้ shit โอ้โห กลางอากาศผมนะล่วงลงตามวิดีโอ background ฉากต่อสู้เป็นตามวิดีโอนี่มันเท่จริง นี่ทุบด้วยโซฟา เอามาเป็นอาวุธได้อ้าว ฮะแตกเลยเหรออ้าว อ๋อ ตาม YouTube ปัจจุบันป่ะไม่มี dislike โดนลบไปแล้ว สาเหตุที่ dislike หายก็เพราะว่าไอตัว Stickman เอาโซฟาทุบแตกครับผมนะต้องโทษตัว Stickman เนี่ยเอาต่อยยายเอา โอ้โหจริงนะเขาทัวร์พวกวิดีโอดังๆของ ฝั่งตะวันตกมาโอ้ หันหน้า หลายๆอันผมก็เคยดูแล้วผมนะโอ้ตบแมวตบแมวตบแมวตบเปียโนแมวตบ
Everything you need to know about life,
โอ้โหเครื่อง ดูดฝุ่น
you can learn from vacuums. Introducing Drag Vacs,
ของตู ปะเนี่ย ของมันใช่ ไหมอย่ามาหลอกตู
because life is a drag.
ก็ว่าอยู่ผมเกือบจะเลื่อนเมาส์ไปกดแล้ว <laughs> โคตรสับสนอันนี้ตบต่อยปากไปมา action เยอะเหลือเกินมีคนนี้ยูทูบเบอร์รีวิวปัดมือปัดไปปัดมา Stickman บอกมึงเลิกปัดมือดิ <laughs> โอ้โหไอตัวนี้
What? Like this.
Annoying Orange สมัยไหนวะเนี่ย <laughs>
What the heck is wrong with you? I'm an orange.
กูเกือบกดเองอีกแล้วเนี่ย
Tomato.
<laughs> ดูไปงงไป โฆษณาของใครแน่ เด็กร้องเอาหลับ เอ้ยอะไรนี่ทุบมือไม่ต้องโอ้ยเจ็บมืออ้าวมือแตกเอ้าหมดการ like กับ dislike no ทำไงทีนี้ออก full screen เพื่อออกโหมดวิดีโอได้ เย่กดซะ แบะอู้ตอนนี้อยู่ใน full โอ้อ้าวอ๋อใช้กล่องข้อมูลคลิปมาบังได้โอ้โห ฉันยังไม่จบกับแกใช่สมัยก่อนนี่มีนะกล่องแบบนี้สมัยนี้เหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง <laughs> เป็นฟีเจอร์ที่น่าถูกตัดไปแล้วกล่องซับเนี่ย <laughs> คิดถึงเหมือนกันเนี่ย ผมที่เป็นยูทูบเบอร์มาดูคลิปแบบนี้คิดถึงมาโอ้ กดแล้วโอ้ยคิดอย่าคิดให้ฉันไม่เห็นหน่อยแน่ อยู่ในกล่องนี้ไปกล่องนี้ มันต้องกดปิดจากตรงมุมกล่องนะผมนะโอ้นี่อะไรเนี่ยสร้างมือใหม่เนี่ย <laughs> จากกล่องนี้เห็นกล่องนี้คิดถึงมากเลยแม่งไม่มีสมัยนี้ YouTube ตัดอะไรหลายอย่างมากในยุคปัจจุบันผมเนี่ย นี่ตรงนี้ไงจะเอาแหละจะเอาแหละมาดิเอามาละเอามาละ <laughs> โอ้โห นี่ Rocket Jump วิดีโอสุดโด่งดังของผมนะจุบหลบได้อะไรเรา <laughs> Rocket Jump นี่อะไร จะออกตรงนี้ดีปุ่มนี่กดดีกดดีมันไส้แล้วตุกกระโดดเหยียบนี่แทนปุ๊บ
Good morning, Hank.
ทำอะไรโอ
It's Tuesday.
้ ยโดน ผลัก
Currently, it's actually on vacation, so this video is being made by 5 days ago me.
<laughs> นี่อยู่นี่ อยู่นี่เดี๋ยวปีนข้าม หัวแม่งไปกัน
I hope it's been calm and peaceful 5 days.
<laughs> อ้าว <laughs> งงเหลือเกินมันมีอะไรหลายอย่างในจอผมดูโอ้ slow motion <laughs> ปีนมาจะกด
Hey guys, it's
ต่อยกูอีก
How are you? I'm
นุกนานอ๋อ กดรัวๆหมดนะกดเริ่มใหม่ทุกครั้ง
How are you?
ไอยูทูบเบอร์คนนี้บอกจะต่อยอีกนานไหมเนี่ยโอ้แพนด้าโอ้โห ทุกวันนี้มีใครนั่งดูวิดีโอแพนด้าอยู่ไหมด้าอะไรมันอยู่บนตัวแพนด้าวะเนี่ย <laughs> โอ้ ตกใจ <laughs> นี่มันดีเจโอ้โหเกมเต้นว้าวต้องลบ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 โอ้ยเคมึงเล่นโน้ตอะไรวะเนี่ยมึงเล่นไปได้ยังไง <laughs> ดูว่าเป็นเกม Friday Night อะไรอย่างงี้โอ้อะไรอ้าวเดี๋ยว วิดีโออลันเบเกอร์วะเนี่ยชัวร์เลย ชุดเส้นวันใช่ไหมอ้าวเล่นเข้าไปอยู่ทำไมเอ้ยดูดิพอดีเป้เลยหนุกหนาไหมเนี่ยอ้าว นี่ล่ะกลอเฮ้ยยาอีไม่อ้าวไอ้นี่ยุ่งอะไรเรานี่ปิดให้แม่งหมดอย่าลืมมันยังมีปุ่มอยู่เป็นแค่กล่องโอ้โหเปลี่ยน โอ้ยโดนจับนี่เสกใหม่ได้ง่ายจังเลย <laughs> อะไรวะนะ เองจำได้ไหมว่าวิดีโอนี้มีอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้บ้าง <laughs> อ้าว เปลี่ยนไปแล้วเป็น Effect Thunder Lightning Annotation ปิดแม่งเลยอ๋อปิดอันนี้เพื่อไม่เห็นกล่องครับผมนะมันมีปุ่มปิดอยู่ no แล้วมันไม่มีอีกต่อไปแล้วกดได้แล้วในที่สุดเราก็รอดแล้ว let's go อ่ะทำอะไรไม่เป็นไรตูทำอะไรจะทำอะไร YouTube ทำอะไร YouTube อืดอะไรวะเนี่ย วะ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  What <laughs> นี่เนี่ยโอหาวิดีโอที่มีตัวพุ่งออกมาเอ้ยคนพุ่งออกมา <laughs> วิดีโอสอนรูบิกเลย อาจึบอาจึบมีเนี่ย What the fuck นี่คือการชาร์จเลยวะเนี่ยโอ้โหวิดีโอมาร์กี้พายก็มาโอ้โหเตะเตะใหญ่ <laughs> นี่มันเป็นการต่อสู้อะไรเดี๋ยวเอาวิดีโอมาป้องกันไม่ให้ออกไม่ให้ออกบอกให้กูออกได้แล้วแม่โอ้ Flappy Bird ปีไหนวะเนี่ย PewDiePie ยังไม่มีหนวดเลย มีนิดนึง <laughs> โอ้ได้แล้วไม่กูเปลี่ยนวิดีโอเป็นปลาใครวะเนี่ยโอ้อ๋อคอริดอร์อันนี้ผมก็ดูอยู่ อ้าว ไม่มีอะไรเหรอนึกว่าจะมาป้องกันแค่ไปวิดีโอหน้าตกใจแล้วไปแปะทำไมกดสิอ้าว อ๋อปิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เราออกมาแล้ว <laughs> มาตบแม่งอ้าว <laughs> วิดีโอร้องมาโอ้ยตบทีร้องอ้าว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 วิดีโอสมอร์ทอีก <laughs> เห็นไหมหลายอันที่ผมเคยดูอะไรทั้งนั้นเลยเป็นอะไรที่ย้อนความหลังมากโอ้ย กูเจ็บ โอ้ย setting ปิวปุ่ม setting ปิวไปนู่นเลยตามลูกกอล์ฟไปแล้วออกไปไหนว่าปุ่ม setting เอาไปกดที่ปุ่ม refresh อ้าว refresh ก็กลับมาใหม่เอา เวรกรรม <laughs> นี่ like กับ dislike ก็กลับมาแล้วพอ refresh <laughs> เย้ดิ นี่คืออารมณ์ดูตอนนี้เย่เอเอเอโอ้โหเพลงมีม <laughs> เป็นไงล่ะเย่อารมณ์ตอนนี้จากวิดีโอนี้ไม่ไหวแล้วนะก็นี่ไงอะไรแล้ว ดึงออกมาเอ๊ะ full screen โอเค แปะที่ตูจะ full screen อ๋อถ้าแปะที่ตัวเองแล้ว full screen มันจะขยายโอเคก็ make sense อยู่ไม่ต้องเล่นเอามานี่ <laughs> อุ้ยตัวจะขาดอู้อ้าวขาดหักเลย refresh อีกรอบไหม <laughs> นี่ไง refresh อีกรอบหรือเปล่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนวิดีโออ๋อเปลี่ยนวิดีโอไม่ได้ refresh อ้าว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  อ๋อเอาคำของวิดีโอไปรวมกันฉันโกรธมากตอนนี้ ไอ stick figure ถึงเวลาที่แกจะตายโอเคเอาคำของวิดีโอด้วยอันมารวมเป็นคำพูดของไอตัวนี้อย่างเท่ตัดมาจากแต่ละวิดีโอ อัปโหลดทำไมเลย เอาเลยคือ <laughs> นี่แน่ถูกสร้างมือมาอันหนึ่งกลายเป็น4มือแล้วตอนนี้ว้า เอาชึบหลบมาดูที่แท้จริงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนวิดีโอมากไม่หรอกตุกก็เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ไปที่หน้าอัพโหลดจับได้ก่อนเบสอะไรเราไม่นี่โอ้ยปิดทุกมือเลยมันไส้แล้วก็ปุ่ม subscribe โอ้ยกระแทกอะไรกันเนี่ยปุ่ม subscribe มาจากไหนตุปลาใส่เองแหละตัวส้มบอกว่าชุบหลบได้เตะแม่มเลยอุ้ยเตะเข้าไปอีกโอ้ยจับกูทำไมโอ้ยอย่าดึงเดี๋ยวขาดถ้าขาดจะตายไหมเนี่ย <laughs> นี่เนี่ยมีปุ่มนี้เอาอะไรดี annotation ออกไปเช่นเคยผมนะลบกล่องแดงอะไรเราอย่ามา like subscribe โอ้ย มือ dislike มือ dislike หน่อยเนี่ย ทั่วไปมือ dislike นี่มือขวามือ ไอ้มือ like นี่มือขวามือ dislike นี่มือซ้ายรู้สึก <laughs> ผมลองดูใช่ไหม หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็โอเคโอ้ยเป่าด้วยวิดีโออีกแล้วเหรอเป่าตัวขึ้นไปใช่ไหมในที่สุดก็โดนนะปุ่มอัพโหลดมันช่วยอะไรก็ได้วะผมก็นึกไม่ออกเป็นการต้องลองกดดูปิ๊ก อ๋อหน้าวิดีโอก็จะหายไปกลายเป็นหน้าจอที่รออัพโหลด มันก็จะหายไปแล้วใช่ไหม เวรกรรมจริง <laughs> งั้นเราทำไงแล้วเข้าไปจะอัพโหลดอะอัพโหลดวิดีโออะไรอะนะ <laughs> มันต้องใส่ไฟล์วิดีโอก่อนแต่เองใส่ตัวเองเข้าไปเนี่ยนะอ๋อจริงด้วยเอ้ยวันเดย์ นี่บอกวิธีการทำ YouTube เลยเนี่ยใส่ playlist ใส่อะไรอัพโหลดวิดีโอ กด done ก็จะเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นวิดีโอของตัวเขียว <laughs> กดดูได้ไหมอ้าว ย้อนกลับมาอีกครั้งใน playlist มีเพิ่มอีกอันนึงเพราะใส่ playlist ไว้ แล้วเราก็จะวูบหลบปุ๊จั่วอะไรเราเตะมือปึ๊บตีลังกากับโซฟาแล้วก็กด เลื่อน playlist มาอันล่าสุดที่อัปเดตไปแล้วกดที่ตัวเขียว ไปครับกดไม่ทันเดว อ้าวทุบโว้ยลงมาใช่ไหมกูกดเลยนะกดสิวะโอเคเรียบร้อยโอ้ นั่นไงอยู่ในหน้าเองเฮ้ย ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังตบอยู่นี่ล่ะกูอยู่ในหน้าจอโอ้ยวัดมาจากไหน <laughs> ตูเป็นวิดีโอเองแล้วต่อยไม่ได้ดิเพราะตูเป็นวิดีโอเว้ยไอ้ what the fuck อะไรเงี้ยแหละเนี่ย หักตาย YouTube เนี่ย คอมกูพัง <laughs> เราชนะได้แล้วจะชนะ YouTube ได้เราต้องกลายเป็นวิดีโอซะเอง สุดยอดเลยเพื่อนเขียวแน่นอนเพื่อนส้ม <laughs> tag team <laughs> อย่างเท่ แล้วมันตายสนิทไปเนี่ยคงไม่กลับมาใหม่กด refresh ก็กลับมาใหม่แล้วป่ะ ก็ว่าอยู่พวกเอง3ตัวหายไปไหน <laughs> ทั้งตอนมีแค่เขียวกับส้มอ้าวเฮ้ยทำไรอ้าว YouTube อุตส่าห์ป๊อปคอร์นจะมานั่งดูเวรกรรม มันทำลายทำไมเนี่ย <laughs> ตายอย่างเนี่ยเขียดแป๊บยังไม่ตายอ๋อโอเค <laughs> แล้วทำไงจัดโซฟาใหม่ refresh ซักก็จบ กลับมาเหมือนเดิมมานั่งดูโซฟาอาจจะไหม้นิดนึงแต่ก็โอเค เลื่อนไปจะหาวิดีโอดูเอาเฮ้ย ยังไงดีไม่กูไปแล้ว <laughs> fuck this shit มึงดูไปเองอ้าวเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้อะเราดู <laughs> แล้วมันจะกลับมาไหม YouTube Breaking Last Original อ๋อมานั่งดู Stickman โอ้ชัวร์ชัวร์ชัวร์ Stickman นั่งดู YouTube Stickman นะผมเนี่ยอ้าวอีกแล้ว มันโหลดค้างเงี้ยต้องทุบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่แน่แล้วก็เป็นเหมือนเดิมผมนะเราก็สู้กัน <laughs> อลันเบเกอร์บอกพอแล้ว <laughs> ให้มันไปสู้กันหลังไมค์พออะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคผมนั่นคือ Animation vs YouTube ผมนะก็ได้ ย้อน ความหลังในวงการ YouTube ทั้งยูทูบเบอร์รุ่นเก่าๆที่เคยดูมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ระบบ YouTube ที่ตอนนี้ไม่มีแล้วผมนะไอ้กล่องพวกข้อความอะไรแบบนี้สมัยก่อนผมก็ชอบทำนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกมันจะไม่มีแล้ว Annotation ใช่ไหมพอลองกดมามันไม่มีแล้วผมนะ มันไม่มีปุ่มปิดกล่องหรืออะไรไม่มีแล้วเพราะว่ามันหมดมันหายไปแล้ว แล้วก็ปุ่ม dislike จริงมันก็มีปุ่ม dislike อยู่หรอกแต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะไรแบบนี้หลายๆปี YouTube ก็ผ่าน ก็เปลี่ยนไปในทุกๆปีผมเนี่ย ได้ย้อนหลังดูความทรงจำสมัยก่อนที่ YouTube ยังมีอะไรมากกว่านี้ ตุจะเวิร์นเวอร์ทำไม <laughs> แต่ก็โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดู reaction อะไรบีกดไลค์กันเยอะผมได้ผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งกับคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้เราไปก่อน goodbye good night.